แฮชแท็กแอร์อะไร
แอร์บ้านเบี้ยว
อีกแล้วเหรอ
เห็นว่าบ้านนี้มีคนมาตรวจ
Defect เป็นพันจุดเลยนะ
ใช่หนึ่งพันหกจุด
นี่ใช่ไหมชิ้นนี้เหรอ
เหมือนเหมือนแอ่นอะแอ่นใช่
นี่นี่ด้วยนี่ด้วยเส้นนี้มันไม่ตรง
ทุกเส้นมันก็จะเลื้อยๆประตูเป็นจุดหนึ่งที่ฟ้องมากประตูไม้ในใบ บี โอ คิว อ่ะมันประมาณสัก หกเจ็ดหมื่น
เฮ้ย
ที่มองไปเห็นมั้ยสองอันเนี้ยข้างบนอ่ะมันไม่เท่ากัน
สี่เหลี่ยมข้างในไม่เท่ากัน
เอ อ
แล้วความสูงของหัวประตูก็ไม่เท่ากันด้วยนะ
ใช่
เห็นแล้ว
เพื่อนหลานอ่ะกำลังว่ายน้ำเด็กอุ้ยสนุกสนานกันอยู่ดีๆระเบิดปุ๊บไฟแม่งดับทั้งบ้านพี่ประมาณสามแสนประมาณบวก
สามแสน
นี่ค่าแก้นะไม่ใช่ค่าก่อสร้างด้วยนะ
กลมๆแก้ แก
สามแสน้นี่คือแบบเอ้ามาหน้างานต้องจ่ายสามแสนเพราะว่าผู้รับ
ต้องต้องแก้
เออ
เหมาไม่รู้
ไม่ก็
ตัว
รบกวนใครที่แบบว่า
คอมเมนต์ได้เลย
สงสารแอร์แล้วเห็นอยู่บ้านแตกๆอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถมาแก้ให้ได้เดือนแรก
อ่า เอางี้ถ้ายังไม่สงสารเดินต่ออีกหน่อย
มีอีกเยอะ
เดินต่ออีกหน่อยเดินต่ออีกหน่อย
มีอีก มีอีกเยอะ